วันนี้ เราจะมาพูดกันเรื่องระเบิดหนี้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าผา NPL สอง หนี้รวมกันนะครับ NPL SM แบงก์อาจจะเริ่มขาสั่นนะโอเคชื่อคลิปวันนี้นะเพื่อนๆฟังแล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะนะก็คือตอนนี้นะครับหนี้เสียนะครับในระบบธนาคารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สูงนะครับแล้วก็ผมเอง อาจจะบอกได้ว่าหนี้เสียในระบบธนาคารที่เขามาเปิดเผยผ่านสื่อมวลชนกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงนะฮะตัวเลขจริงอาจจะมากกว่านั้นสองเท่านะครับแล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องหน้าผา NPL หน้าผา NPL คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับหน้าผา NPL คืออะไรนะหน้าผาหน้าผาคืออะไรอ่ะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละหน้าผาคืออะไรก็คือเหมือนกับว่าคุณอยู่บนที่สูงอ่ะเป็นยอดยอดเขาอ่ะแล้วมันชันตกลงมาเลยมันไม่เอียงอ่ะใช่ป่ะถ้าเวลาคุณเดินเขาอ่ะคุณเดินขึ้นไปฝั่งที่คุณเดินขึ้นไปอ่ะคุณเดินได้แต่พอฝั่งหน้าผาคุณเดินไม่ได้เพราะมันชันมันตกลงไปเลยอ่ะตกตายเลยอ่ะนะคือใครเผลอเดินต่อก็ตกตกตายเลยนะครับ ส่วน NPL เนี่ยนะครับหนี้เสียภาษาอังกฤษคือ non performing loan นะฮะคือหนี้เสียที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะฮะ ไม่ก่อให้เกิดรายได้กับใครเลยนะฮะไม่ก่อให้เกิดรายได้กับธนาคารธนาคารก็ไม่ได้รับเงินนะไม่ใช่ว่าเป็นหนี้เสียแล้วธนาคารได้รับเงินนะ ธนาคารก็ไม่ได้รับเงินนะครับ ลูกหนี้ก็มีแต่เสียตังค์ถ้าจ่ายหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า NPL มันไม่ดีกับใครเลยนะ NPL คือหนี้เสียคือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าหน้าผา NPL ก็คือว่า คล้ายๆกับว่ามันเป็นหน้าผาแห่งหนี้เสียนะครับที่มันจะตกฮวบ แบบที่ทั้งคนปล่อยกู้ ก็ไม่ทันรู้ตัวนะคนปล่อยกู้ก็ไม่ทันรู้ตัวแต่ผมว่าตอนนี้คนปล่อยกู้เริ่มจะระวังแล้วว่าเฮ้ยข้างหน้ามันมีหน้าผา NPL ว่ะ นะเพราะพวกธนาคารเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำธุรกิจบนความระมัดระวัง เป็นพื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะเขาเริ่มกังวลแล้วว่าข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะ ตก หน้าผา NPL ลงไปได้อาจตายได้นะเขาเริ่มระวังกันแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา อธิบายกันว่า มันคืออะไรกันบ้างนะครับคำว่าหน้าผา NPL นี้พอเข้าใจไปแล้วทีนี้เรามาเข้าใจคำว่า NPL นะ NPL คืออะไรนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะจะมีคำหนึ่งที่จะมาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังนะครับนอกจากคำว่า NPL แล้วคือคำว่า SM นะ S สิงคโปร์ M มาเลเซียนี่แหละ SM นะ ภาษาอังกฤษเขา ย่อมาจากคำนี้ Special Mention Special ที่แปลว่าพิเศษ Mention ก็แปลว่าดูนะเฝ้านะแปล แปลความก็คือประมาณว่าคือเฝ้าระวังหรือจับตาดูนะครับคือหนี้ที่ต้องเฝ้าระวังนั่นเองนะ เอส เอ็ม คือหนี้ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ทีนี้มาดู คำนิยามของคำว่า NPL กับ เอส เอ็ม นะหนี้ NPL กับหนี้ เอส เอ็ม มันต่างกันอย่างไรนะครับ หนี้ NPL นะฮะคือหนี้เสียนะคือคุณค้างชำระเกินเก้าสิบวัน ถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิตหากคุณจ่ายเลยกำหนด บัตรเครดิตคุณจะโดนยกเลิกใช้ไม่ได้อีกเลยนะต่อให้คุณหาเงินไปจ่ายเขาหลังจากนั้นทั้งก้อนมันก็ยกเลิกบัตรคุณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีหนี้บัตร ห้าหมื่น คุณต้องจ่ายขั้นต่ำตัวนี้นะช่วงโควิดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนละ สองพันห้าร้อย สองเดือนก็ ห้าพัน สามเดือนก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะอันนี้ไม่รวมค่าป่งค่าปรับเลยนะ เพราะวงเงินบัตรเครดิตคุณ ห้าหมื่น คุณจะต้องจ่ายขั้นต่ำสามเดือนเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าคุณเลยกำหนดถึงขั้นสามเดือนเนี่ยนะฮะ สามรอบบัญชีเนี่ยนะครับบัตรเครดิตคุณจะใช้ไม่ได้แล้วนะเช่น หลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องจ่ายเขา แปดพัน สมมติแล้วคุณก็หาเงินไปจ่ายเขาได้ แปดพัน แต่หลังจากเก้าสิบวันไปแล้วเนี่ยนะฮะ เอาเงินเขาไปจ่ายเสร็จเรียบร้อยบัตรเขาก็กลับไม่ไม่ให้กลับมาใช้ได้แล้วนะ คุณไม่สามารถใช้บัตรเครดิตบัตรนั้นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอย่าให้เกินสามเดือนนะครับอย่าให้เกินสามเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาเงินไปจ่ายเขายังไงเขาก็ไม่กลับมาให้คุณใช้เงินแล้วนะ นะคุณก็ต้องกลายเป็นเงินกู้ทันทีนะบัตรเครดิตก้อนนั้นจะโดนยกเลิกไปทันทีเลยนะฮะ อ่าโอเคนี่คือบัตรเครดิตนะสำหรับ NPL นะถ้าเป็น โอ ดี ล่ะ โอ ดี คืออะไรนะ โอ ดี ก็คือวงเงิน โอ ดี เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่จ่ายเนี่ยนะครับดอกเบี้ยที่มันที่มันเอ่อเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้ามันไม่เกินวงเงินก็ไม่เป็นไรนะเช่น วงเงิน โอ ดี คุณหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วคุณมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายประมาณเดือนละ เจ็ดพัน นะแต่คุณใช้วงเงินไปแค่ แปดแสน อ่ะคุณไม่จ่ายดอกเบี้ยมันก็เด้ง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 ขึ้นมาสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดือนละ เจ็ด แปดพัน เจ็ด แปดพัน นะ อันนี้ไม่เป็นไรมันยังไม่เกินวงเงินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดวงเงิน โอ ดี คุณเนี่ยหนึ่งล้านบาทแล้วคุณใช้เต็มวงเงินหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วมันจะมีดอกเบี้ยประมาณ แปดพัน นะสมมติ ดอกเบี้ย แปดพัน นะเดือนนี้สิ้นเดือนก็จะเป็นหนึ่งล้านแปดพัน สิ้นเดือนต่อมาก็จะเป็นหนึ่งล้านแปดพันบวกอีก แปดพัน เป็นหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน นะอีกเดือนนึงก็เป็นหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันนะ โอ ดี คุณจะเกินวงเงินไปสามงวดอันเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นหนี้เสียแล้วนะครับ โอ ดี เนี่ยถ้าส่วนใหญ่เป็นหนี้เสียแล้วเนี่ยธนาคารจะยกเลิกวงเงิน โอ ดี คุณ ทันทีนะครับแล้วคุณก็ต้องจ่ายเงินเขาทั้งก้อนนะตามสัญญา โอ ดี จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆมันไม่มีใครจ่ายได้หรอก เขาก็จะแปลงสัญญา โอ ดี นะฮะวงเงิน โอ ดี เป็นเงินกู้ นะโดยที่คุณจะต้องจ่ายคืนทั้งต้นทั้งดอกในระยะเวลาที่เขากำหนด นะครับอันนี้คือวง วงเงิน โอ ดี นะฮะ ส่วนอีกสินเชื่อหนึ่ง สินเชื่อเช่าซื้อสินเชื่อเช่าซื้อรถนะผ่อนรถกับไฟแนนซ์นะฮะ ค้างผ่อนส่วนใหญ่นะสองเดือนจ่ายหนึ่งเดือนสองเดือนจ่ายหนึ่งเดือน นะแต่อย่าให้เกินสามเดือนถ้าเกิดเกินสามเดือนเนี่ยเท่ากับคุณจะเป็นหนี้เสียกับเขาแล้วนะครับ นะตามระบบเนี่ยก็ถือว่า มันเป็นหนี้เสียเรียบร้อยนะครับแต่ว่าในหลักการเนี่ยถ้าเขาจะยึดรถคุณได้เนี่ยต้องเกินสี่เดือนสี่เดือนติดต่อกันเขาจะมายึดรถคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยอาจจะอลุ่มอล่วยมากกว่านั้นแต่ว่าถ้าคุณ ถ้าเลยสามเดือนแล้วอ่ะ คุณอาจจะต้องปิดทั้งก้อนนะคุณถึงจะกลับมาเป็นลูกหนี้ปกติได้ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ปิดทั้งก้อนนี้อันนี้เหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่อนรถเนี่ยพยายามอย่าให้มันถึงสามเดือนกั้นใจอย่างน้อยให้ได้แค่สองเดือนอ่าในเตือนกันไว้นะอย่าให้เกินอย่าให้เป็นสามเดือนติดอ่ะเพราะจะเดือนที่สามต้องหาเงินมาปิดให้ได้หนึ่งงวดก็ยังดีนะครับ ก็คือคุณจะเลี้ยงระบบไปที่สองเดือนตลอดเวลานะครับอ่านี่คือรถนะ อันนี้คือหนี้เสียนะหนี้เสียหลักการก็คืออย่าเป็นหนี้ค้างชำระเกินสามเดือน นะครับถ้าคุณเป็นหนี้ค้างชำระเกินสามเดือนเนี่ยคุณจะกลายเป็น NPL เรียบร้อยนะเป็นหนี้เสีย นะครับอันนี้คือ NPL นะครับ ทีนี้มาเข้าใจคำว่า เอส เอ็ม กันบ้าง Special Mention นะคือหนี้ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ถ้าคุณยังอยู่ในโซนที่ค้างชำระเกินหนึ่งเดือน แต่ไม่เกินสามเดือนนะที่ผมบอกเมื่อกี้พยายามอย่าให้เป็น NPL แต่คุณก็จะไม่เป็นลูกค้าที่ดีหรือหรือหรือเป็นลูกหนี้ที่ดีถูกไหมแต่คุณจะไม่เป็น NPL นั่นแหละคุณจะกลายเป็นลูกหนี้ เอส เอ็ม นะครับคือหนี้ที่ค้างตั้งแต่หนึ่งเดือน แต่ไม่เกินสามเดือนนะครับ อ่านะอ่าลูกค้ากลุ่มนี้นะครับคุณจะถูกฟูมฟักและเฝ้าจับตานะฮะ จากเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับที่ดูแลคุณอยู่ตลอดนะ เช่นถ้าเกิดเป็นสินเชื่อธุรกิจนะถ้าเกิดใครไม่ไม่ไม่ใช่เป็นสินเชื่อธุรกิจเป็นสินเชื่อบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เข้าใจคำว่า อาร์ เอ็ม นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสินเชื่อธุรกิจนะมันจะมี อาร์ เอ็ม เป็นคนดูแลคุณอยู่ อาร์ เอ็ม เขาก็จะเป็นเหมือนอ่าคือเซลล์อ่ะเขาดูแลคุณ อาร์ เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Relation Manager นะฮะก็เป็น อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาจะมีตำแหน่งหน้าที่เขาผสมกันนะระหว่าง Marketing กับวิเคราะห์สินเชื่อนะครับคือถ้าคุณเนี่ยนะครับทำธุรกิจอยู่นะครับแล้ววันดีคืนดีมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อเข้ามาสวัสดีค่ะเรามาจากธนาคารนี้สนใจเสนอสินเชื่อธุรกิจให้เฮียนะคะอะไรพวกนี้อันนี้คือเจ้าหน้าที่ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม มันจะเข้ามาดูกิจการคุณแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะเรียกผู้ใหญ่มันมาดูพอมันเรียกผู้ใหญ่มาดูเสร็จเอ้ยเข้าท่าเข้าทางก็จะเขียนเรื่อง นะครับแล้วส่งให้ฝ่ายวิเคราะห์ที่สำนักงานใหญ่เป็นคนอนุมัตินะครับ อาร์ เอ็ม เขาไม่มีอำนาจอนุมัตินะครับเขาจะมีอำนาจแค่ชงเรื่องแต่ถามว่า อาร์ เอ็ม เนี่ยจำเป็นต้องรู้สินเชื่อหรือรู้เรื่องการวิเคราะห์ไหมจำเป็นต้องรู้เรื่องการวิเคราะห์เพราะว่าเขาจะเป็นคนเขียนเรื่องคนแรกให้คุณนะครับเพราะฉะนั้น อาร์ เอ็ม มันจะผสมกันระหว่างวิเคราะห์กับ Marketing นะ อาร์ เอ็ม เนี่ยผมว่าจะเก่งกว่าพวก วิเคราะห์สินเชื่อนะ อ่าวิเคราะห์สินเชื่ออยู่สำนักงานใหญ่อย่างเดียวไม่ไม่ไม่เชี่ยวไม่เชี่ยวสู้พวก อาร์ เอ็ม ไม่ได้นะครับ นะก็นั่นแหละคือพอคุณเป็นลูกค้าเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาจะดูแลลูกค้านะเช่นเขาเป็น อาร์ เอ็ม อยู่ที่สำนักงานเขตนี้นะครับ สำนักธุรกิจนี้นะเขาจะมีลูกค้าอยู่ในในมือเขาอะที่เขาต้องดูแลอยู่ห้าสิบรายสมมตินะห้าสิบรายเนี่ยเขาจะ เขาจะ control ลูกค้าให้ได้นะห้าสิบรายเนี่ยลูกค้าให้ลูกค้ารายนี้แม่งดีเว้ยแม่งเดินบัญชีดีคือเขาจะนั่งดูตลอดนะเขาจะโฟกัสมอนิเตอร์ตลอดนะอย่างผมเองตอนผมอยู่แบงค์เนี่ยผมมอนิเตอร์ลูกค้าตลอดทุกเช้า ทุกเช้าผมนั่งดูตลอดลูกค้ารายนี้เป็นยังไงเดินบัญชียังไงจ่ายเงินดีไหมดูตลอดนะลูกค้ารายไหนที่เดินดีจ่ายดีนะแล้วก็จะขออนุญาตเฮียเป็นไงบ้างกิจการตอนนี้ดีไหมขอเข้าไป ขอกาแฟกินสักแก้วได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าไปดู นะกิจการดีนี่หว่า เฮียเอาเงินเพิ่มอีกสักสองล้านไหม เดี๋ยวผมทำเรื่องให้อ่ะนะครับเพราะว่ามันสร้างยอดเนี่ยสร้างพอร์ตพอร์ตลูกค้าในมือของ อาร์ เอ็ม มันก็เป็นผลงานของตัวเขาเองแล้วมันก็เป็นผลงานของสำนักงานธุรกิจหรือสำนักงานสาขาหรือสำนักงานเขตของคือเป็นผลงานของสำนักงานที่เขาทำงานต้นสังกัดอะไรพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาจะต้องดูแลลูกค้านะครับแล้วก็เขาก็จะมี report ว่าลูกค้าในมือเขาเนี่ยห้าสิบรายเนี่ยนะสร้างรายได้คือดอกเบี้ยรับ หรือค่าธรรมเนียมต่างๆให้กับธนาคารสาขาที่เขาทำงานอยู่มากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือผลงานของเขา นะครับเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือว่าลูกค้าที่เป็นหนี้ นะ ยังเป็นหนี้ปกตินะยังไม่เป็นหนี้เสียหรือจะเป็นหนี้ เอส เอ็ม ก็ได้นะคือค้างชำระเกินหนึ่งแต่ไม่เกินสาม ยังไม่เป็นหนี้เสียเนี่ยจะยังอยู่ในความดูแลของ อาร์ เอ็ม นะ สมมุติว่าคุณเป็นหนี้เสียขึ้นมาห้าสิบล้านบาท อาร์ เอ็ม มันมีพอร์ตอยู่สองร้อยล้านนะเฉพาะของคุณเนี่ยห้าสิบล้านพอคุณเป็นหนี้เสียเกินสามเดือนคือเป็น npl เนี่ยไอ้ห้าสิบล้านที่เขาดูแลอยู่เนี่ย เขาจะโดนโอนนะคุณจะโดนโอนหนี้จาก อาร์ เอ็ม ไปอยู่ในส่วนของฝ่ายบริหาร หนี้นะหรือฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะตามชื่อของแต่ละธนาคารเขาจะเรียกแต่คือ พูดง่ายไปฝ่ายตามหนี้อ่ะพูดง่ายๆนะ อาร์ เอ็ม จะไม่ได้ดูแลคุณละพอ อาร์ เอ็ม จะไม่ได้ดูแลคุณเสร็จแล้วเนี่ย พอร์ตมันเนี่ยนะลูกค้าที่มันดูแลอยู่เนี่ยสองร้อยล้านของคุณหายไปห้าสิบเท่ากับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะยอดรายได้ดอกเบี้ยรับก็ตกนะยอดค่าธรรมเนียมก็ตก นะ อาร์ เอ็ม คนนี้ก็จะโดนเพ่งเล็ง อาร์ เอ็ม มันก็ต้องไปหาสินเชื่อลูกค้ารายใหม่มาเติมนะครับเพื่อรักษาผลงานของตัวตัวเขาเองไว้ให้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาจะไม่ไม่ยอมให้คุณเป็นหนี้เสียเด็ดขาด เขาจะให้คุณเป็นที่หนี้เต็มที่ เอส เอ็ม คือจ่ายช้าบ้าง ตรงบ้างแต่อย่าให้เกินสามเดือน เลี้ยงคุณไว้อย่าให้เกิน npl ถ้าเกิดเกินคุณจะหลุดมือเขาทันทีนะเขาต้องไปหาลูกค้าใหม่นะตอนนี้ปัญหาของ อาร์ เอ็ม ที่ทำให้ลูกค้ามีปัญหาคือ ไม่อยากให้ลูกค้าเป็น npl แต่ก็ปรับโครงสร้างหนี้แบบ แบบสุดๆให้ลูกค้าไม่ได้ นะครับแบบสุดๆให้ลูกค้าไม่ได้คือ ปรับแบบรูปหน้าปะจมูกอย่างที่ผมเคยบอกว่า ไม่สบายปวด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 ข้างในท้องอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นมะเร็งหรือ <laughs> ไม่รู้แต่ให้กินยาแก้ปวด กินไปก็หายปวดอีก สามสิบวันก็ปวดอีกแล้วคือมันแทนที่จะผ่าตัดแต่ไม่ผ่าตัดให้กินแค่ยานะครับ มันก็จะเรื้อรังสุดท้ายเนี่ยก็เป็น npl อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่ตัว อาร์ เอ็ม นี่แหละพยายามฉุดกุดฉุดกระชากรากถูลูกค้าอยู่นะแต่ว่า อาร์ เอ็ม บางคนก็ดีพยายามที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าแต่ว่า อาร์ เอ็ม บางคนก็ไม่ดีนะไม่เข้าใจลูกค้าเลยนะขู่อย่างเดียวว่าไม่รู้ว่าเฮียหาเงินมาให้จบสิ้นเดือนนี้คือลูกค้าบางคนเป็นลูกค้าที่ดีไงลูกค้าบางคนกลัวคำว่า npl มากนะกลัวตัวเองเป็นหนี้เสียนะครับ ก็จะโดน อาร์ เอ็ม ต่างๆเหล่านี้นะข่มขู่อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะกลัวคำว่า npl หมายถึงลูกหนี้นะกลัวคำว่า npl รับไม่ได้ที่ตัวเองจะกลายเป็นคนเป็นหนี้เสีย นะธุรกิจก็ไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ยังพยายามหาเงินไปจ่าย ดอก หาเงินไปจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆนะ อาร์ เอ็ม ก็จะเตือนแล้วพี่ภายในวันนี้ขอเท่านี้นะขอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะทำเรื่องยืดให้นะ ลูกค้าบางคนของผมเนี่ยนะฮะลากกันไปแบบนี้คือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะแต่พยายามลาก ลากกันมาเป็นปีๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดอยู่ดี นะไอ้เงินที่ลากลากมาเนี่ยไม่มีประโยชน์ ธนาคารเอาไปกินหมด นะแทนที่จะเก็บเงินที่ลากๆเอาไว้เนี่ยเอาไว้ตุนสำรองเอาไว้ใช้เอาไว้หมุนธุรกิจต่อธุรกิจอาจจะกลับมา อาจจะกลับมายืดได้ ยืดต่อไปได้หรืออาจจะกลับมาฟื้นได้ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยลากไปเรื่อยๆ ธุรกิจก็ตายเงินก็หมดสุดท้ายก็หนี้เสียอยู่ดี นะครับอันนี้คือปัญหานะที่ ที่เจอนะฮะที่เจอ นะอ่ะทีนี้เราเข้าใจคำว่า npl แล้วก็ เอส เอ็ม นะ npl คือหนี้เสีย เอส เอ็ม คือหนี้เฝ้าระวังนะเข้าใจกันไปแล้วนะสองตัวเลขนี้นะครับตอนนี้นะครับสองตัวเลขนี้รวมๆกันเนี่ยนะครับเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ npl ไตรมาสที่หนึ่งของปีสองห้าหกสี่เนี่ย npl อยู่ในระบบธนาคารไทยทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าล้านนะ npl อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าล้านเท่ากับประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อที่ปล่อยไปนะปล่อยหนี้ไปหนึ่งร้อย เสียซะสามนะอ่านี่คือ npl คือหนี้เสียแล้วนะเกินเกินเก้าสิบวัน ส่วน เอส เอ็ม เอส เอ็ม ก็อย่างที่บอก เลยหนึ่งเดือนแต่ไม่เกินสามเดือนอันเนี้ยนะครับไตรมาสหนึ่งปีสองห้าหกสี่คือมกราคมกุมภามีนาเนี่ย มีอยู่ประมาณหนึ่งล้านล้านนะมากกว่า npl เท่าเท่าตัวนะ เทียบเป็นสัดส่วนเท่ากับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อที่ปล่อยไปทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เท่ากับว่าหนี้เสียประมาณ ห้าแสน เอส เอ็ม ประมาณหนึ่งล้านก็เท่ากับว่าหนี้เสียบวกหนี้ที่เกือบเสียเนี่ยประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนล้านล้านบาทนะครับ รวมเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ประมาณเอ่อ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตีซะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเลขกลมๆนะครับคือตอนนี้หนี้เสียในระบบนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นหนี้เสียกับเกือบเสียเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมถามเพื่อนๆนะเพื่อนๆไม่ต้องอยู่ในวงการธนาคารหรอก อยู่ในวงการอะไรก็ได้นะชั่วโมงเนี้ยชั่วโมงโควิดเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าไอ้หนี้ที่เกือบเสียเนี่ย ไอ้หนึ่งล้านล้านเนี่ย คิดว่ามันจะกลับมากลายเป็นหนี้ดีหรือมันจะกลายเป็นหนี้เสีย <laughs> ถามจริง ลองใช้ คนธรรมดาคิดก็รู้ก็เดาได้ว่าไอ้หนี้เกือบเสียเนี่ยสุดท้ายมันก็กลายเป็นหนี้เสียอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้เกือบเสียกับหนี้เสียมันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ลองนึกภาพดูมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะผมถึงบอกชื่อคลิปผมว่าธนาคารเริ่มขาสั่นแล้วนะ อืมเริ่มขาสั่นแล้วนะ นะครับแต่ว่าจริงๆตัวเลขจริงอ่ะมันน่าจะมากกว่านี้แหละตัวเลขนี้มันตัวเลขที่กดไว้เป็นตัวเลขที่กดเอาไว้ตัวเลขจริงๆน่าจะมากกว่านี้ถ้ามันมากกว่านี้สักสองเท่าอ่ะ ลองนึกดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนี้เสียเกือบเกือบหนี้เสียเกือบเกือบเสียรวมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับหนี้เสียอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบครึ่งไม่ใช่เกือบครึ่งครึ่งนึงประมาณครึ่งนึงนะวิกฤตปีสี่สิบนะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะเขาบอกว่าสินเชื่อที่ธนาคารเป็นห่วงอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือสินเชื่อธุรกิจนะที่เรียกว่าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะ เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยนะครับประเทศของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ นะโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะเขาเรียกว่า ธนาคารเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มสินเชื่อลูกค้าประเภทเปราะบางนะคืออ่อนแอไม่แข็งแรงนะครับ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีตัวเลขนะที่ธนาคารปล่อยไปอยู่นะครับอยู่ประมาณหนึ่งในสี่ของสินเชื่อที่ปล่อยไปทั้งหมดคือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยฮะ นะครับ อันนี้ผมขอแทรกนิดนึงแล้วกันนะผมบอกว่า ผมอยากจะบอกว่า เอส เอ็ม อี ประเทศไทยตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เปราะบางจริงๆนะ จากประสบการณ์ผมอะคือหนึ่ง บางคนเนี่ยนะครับ ขายดีอยู่แค่วูบเดียวแล้วกู้หนักมากกู้หนักมากช่วงที่ขายดีอะเปิดมาปีสองปีแรกยังปกติพอปีที่สองปีสามเริ่มเริ่มเริ่มขายดีเริ่มกิจการดีกู้กู้แหลกเลย พอกู้แหลกเสร็จแล้วยอดขาย drop นิดเดียวเท่านั้นแหละไปเลย นะครับไปต่อไม่ได้เพราะสร้างหนี้เยอะเกินเหตุ นะแต่ว่า เอส เอ็ม อี บางรายเนี่ย ถ้าขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ไม่สุดเนี่ยสุดท้ายก็เสียอยู่ดี ผมพูดตรงๆนะผม ผมไม่เคยเห็น เอส เอ็ม อี รายไหนยั่งยืน เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลย ถ้า เอส เอ็ม อี รายนั้นไม่ขยายตัวใหญ่ขึ้น หรือกู้หนี้น้อยมากๆอันนั้นนะอยู่รอด แต่ถ้าเกิด เอส เอ็ม อี รายไหนที่ ผมเคยเห็นนะสิบปียี่สิบปีเขาเจ๊งนะ เพราะว่าพอใหญ่ก็กู้ พอใหญ่ก็กู้ ใหญ่ขึ้นมาอีกก็กู้อีก ใหญ่ขึ้นมาอีกก็กู้อีกคือเขาไม่ใช้ส่วนทุนไม่พยายามใช้ส่วนทุนอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดรายไหนที่อยู่กันยี่สิบสามสิบปีเนี่ยเคยเห็นนะ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะกู้ กู้มีเงินกู้ไหมแทบจะไม่ใช้เงินกู้ด้วยซ้ำบางครั้งนะ เขาจะใช้เงินทุนส่วนตัวเขาที่เป็นกำไรสะสมของกิจการน่ะแต่ว่าถามว่ามีวงเงินกับธนาคารไหมมี แต่ว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นเหมือนกับดักจริงนะเพื่อนๆลองทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดูดิ <laughs> จริงๆผมเห็นมาเยอะ ปีที่สองปีที่สามเออดีเว้ยกู้ขยายกิจการ ห้า หก เจ็ดเฮ้ยไปรอดขยายกิจการเพิ่มขึ้นไปอีกกู้อีก พอเลยเลยสิบปีสิบห้าปีเนี่ย มีถึงมีถึงมีอยู่แบบจุดนึงแล้วอ่ะถึงจุดนึงแล้วอ่ะจะเริ่มกู้ไม่ได้ละ พอจะเริ่มกู้ไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้จะเริ่มเหนื่อยแล้ว นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ายอดขายคุณ drop ลงมาเมื่อไหร่แล้วก็ จบไม่สวยแน่นอนนะผมเห็นมาเยอะผมว่า เอส เอ็ม อี ประเทศไทยเนี่ยอายุไม่ยืนหรอกส่วนใหญ่ก็ล้มหายตายจากแล้วก็จะมี เอส เอ็ม อี เล็กๆเกิดขึ้นมาใหม่ไอ้ใหญ่ๆที่เป็นหนี้เยอะเดี๋ยวสักพักก็เสียนะครับ จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจผมเนี่ยไปได้อีกยาว <laughs> นะก็ โฆษณาบริษัทตัวเองอีกนิดนึงแล้วกันนะก็เพื่อนๆคนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการนะฮะกำลังมีปัญหานะครับ หนี้กับธนาคารนะฮะให้มืออาชีพอย่างพวกผมเข้าไปเจรจาให้ค่าใช้จ่ายไม่แพงหรอกไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท antonio นะครับนะนะอันนี้ฝากเอาไว้ ทีนี้ตอนนี้นะฮะสถานการณ์ตอนนี้ผู้บริหารธนาคารเริ่มกังวลแล้วนะครับในส่วนของหนี้ เอส เอ็ม นะ Special Mention คือหนี้ที่กำลังจะเสียนี่แหละ ธนาคารเฝ้าระวังและประคับประคองว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ จะก็เหมือนกับเป็นคนไข้อะนะให้น้ำเกลือให้ยาบำรุงถ้าเกิดหายใจหัวใจหยุดเต้นช็อตไฟให้มันฟื้นขึ้นมาก่อนนะตบซ้ายตบขวาเอาน้ำฉีดหน้าอย่าอย่าหลับนะเว้ยให้อย่าเพิ่งหลับอะไรเงี้ยคือพยายามปลุกเขาขึ้นมานะพยายามดึงเขาให้มากลับมีชีพจรเหมือนเดิม นะก็คือ มันเหมือนลักษณะว่ามันแค่ประคับประคองอ่ะอย่างตอนเนี้ยนะครับธนาคารเป็นคนบอกเองว่าการพักหนี้ให้ลูกค้าสองเดือนในช่วงที่เกิดโควิดระลอกนี้นะฮะ ที่แบงก์ชาติประกาศให้ธนาคารทุกธนาคารพักหนี้ให้ลูกค้าเนี่ย ทุกธนาคารก็ช่วยกันนะแต่ว่าธนาคารเองก็บอกว่าการพักหนี้ไม่ได้ช่วยอะไรให้กับลูกหนี้ดีขึ้นเลยนะ เขาก็รู้ตัวนะคือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยทั้งต้นและดอกนะครับ หนี้ เอส เอ็ม ก็ไม่เกิดคือใครที่กำลังจะจ่ายไม่ไหวไม่ต้องจ่ายก็พักไปเลยนะครับมันก็จะไม่เกิดหนี้ ที่อาจจะเป็นหนี้เสียคือ เอส เอ็ม เนี่ย นะมันก็โดน กลบไปอีกนะตัวเลขชัดเจนที่มันควรจะเป็นมันก็ไม่ใช่อีก นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยทั้งต้นทั้งดอก หนี้ เอส เอ็ม ก็ไม่เกิด แต่ดอกเบี้ยยังไม่หยุดเดินนะถูกต้องดอกเบี้ยไม่ไม่หยุดเดิน นะครับแต่ถ้าเกิดเลยกำหนดสองเดือนจากนี้ไปแล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้น ลูกหนี้ก็ต้องกลับมาจ่ายต่ออยู่ดีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับลูกหนี้นับถอยหลังแล้วว่าพร้อมที่จะปล่อยมือแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดพักดอกให้สองเดือนไม่ต้องจ่ายสุดท้ายดอกเบี้ยมันก็มาอยู่ดีเพราะว่าเอาไปพักแต่ก็ยังไม่หยุดคิดดอกเบี้ยนะครับ ลูกหนี้เขาก็บ่นแบบนี้แต่ว่าไอการที่ไม่หยุดพัก ดอกเบี้ยดอกเบี้ยมันเกิดเนี่ยธนาคารเขาก็บ่นเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างนี้จะเล่าให้ฟังคือ ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถ้าเกิดยังไม่เป็นหนี้เสียคือเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ย ถึงแม้คุณจะไม่จ่ายดอกเบี้ยธนาคารเขานะ แต่ว่าธนาคารเขาต้อง รับรู้รายได้ดอกเบี้ยตรงนี้ นะคุณไม่จ่ายแต่เขาต้องรับรู้ดอกเบี้ย คือพูดง่ายดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายธนาคารเดือนละหมื่นแต่คุณไม่จ่ายสามเดือนคือสามหมื่น คุณไม่ได้จ่ายเงินออกไปเลยอะไรออกไปเลยแต่ธนาคารอ่ะมันต้องรับรู้รายได้ สามหมื่นเนี้ยธนาคารต้องบอกว่าถือว่ารับรู้ไว้ก่อนสามหมื่นนะแล้วรายได้ตัวสามหมื่นที่ธนาคารรับรู้ซึ่งจริงๆธนาคารไม่ได้ตังค์นะ เขาต้องเสียภาษีนะเออตรงนี้ธนาคารเขาบ่นมาเหมือนกันบอกว่า อ่ารับรู้รายได้ แต่ไม่มีรายได้จริง แต่ธนาคารก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีนะอันนี้ธนาคารเขาบ่นบ่นแบบเล็กๆอ่าอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะว่ามันก็มีแบบนี้นะ กล่าวโดยสรุปนะครับ แบงก์ชาติเองเนี่ย นะหรือธนาคารเองซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยตอนนี้นะครับก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่านะครับ ช่วยลูกหนี้ไปเนี่ยมันก็ช่วยไม่สุดนะสุดท้ายลูกหนี้ก็กลับกลายมาเป็นหนี้เสียอยู่ดีแต่ในมุมมองของผมนะมันต้องเลือกช่วยให้สุดบางกรณี นะบางกรณีไม่ต้องไปช่วยดูแล้วไม่รอดไม่ต้องช่วย ช่วยไปไม่มีประโยชน์ซอฟท์โลนที่ปล่อยๆกันไปเนี่ยสุดท้ายก็เป็นหนี้เสียอยู่ดี นะเอาไป เอาไปไม่มีประโยชน์จริง นะ ต้องช่วยเฉพาะบางรายอันนี้ผมอาจจะดูเหมือนใจร้ายใจดำนะแต่ว่าจริงๆบางรายดูแล้วไม่ work ไม่ต้องช่วยไม่มีประโยชน์แต่บางรายเนี่ยนะครับ ช่วยไปนะครับก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ แต่ลูกค้าของผมหลายๆคนเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยเอ่อโดนดึงเงินจาก คู่ค้าสะเละเทะนะทำให้ตึงอันเนี้ยอันเนี้ยช่วยเขาอ่ะเขาเกิดเขากลับมาเกิดแน่นอนแต่บางรายเนี่ย ช่วยไปก็ไม่มีประโยชน์บางทีผมบอกลูกค้าพี่อ่าของพี่เนี่ย อ่าเงินไม่ใช่ปัญหาละ ปัญหาคือพี่ต้องติดชึ่งให้ได้นะ ยับถอยยับถอยเตะถีบพิงเชือกไปเรื่อยๆนะรอระฆังหมดยกให้ได้นะคือบางรายเนี่ยเอ่อเกินเยียวยาละผมก็จะแนะนำว่าหาทางลงให้ให้นิ่มที่สุดให้เจ็บตัวน้อยที่สุดดีกว่านะอย่าไป อย่าไป อย่าไปฝืนนะอย่าไปฝืนนะครับ ก็ฝากกันไว้ตามนี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมา มีอยู่บริษัทหนึ่งที่ผมเห็นเนื้อหาสาระของเขาแล้วผมคิดว่าเขาค่อนข้างจริงใจกับลูกหนี้นะนะครับผมขออนุญาตเอาตัวอย่างของบริษัทอยุธยา Capital Service Services นะจำกัด ในเครือของแบงก์กรุงศรีนะฮะอันนี้จัดว่าเป็น non bank นะ เป็น non bank เขาตั้งบริษัทขึ้นมาต่างหากนะเป็นเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะก็เป็นพวกสินเชื่อ First Choice สินเชื่อบุคคลอะไรทั้งหลายนะนะ อันเนี้ยเขามีมาตรการช่วยลูกหนี้เขาอย่างนี้นะ มาตรการข้อที่หนึ่งนะเขาปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ที่มีสถานะปกตินะ สถานะปกติเขาปรับให้เลยนะครับสำหรับบัตรเครดิตของเขาเนี่ยขยายกันไปเลยนะครับสี่สิบแปดเดือนพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ นะครับแล้วก็บัตรก็ไม่ได้ใช้ละอันนี้ก็เป็นมาตรการที่แบงก์ชาติเคยประกาศออกไปแล้วแต่ว่าเป็นสินเชื่อบุคคลกับเขาเนี่ยเขาให้ผ่อนได้สูงสุดถึงเก้าสิบเก้าเดือนนะเกือบร้อยเดือนเลยนะ ประมาณแปดปีนะสินเชื่อบุคคลนี่ขยายให้ผ่อนได้แปดปีนะครับ นะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกหนี้ที่ประวัติไม่ดีหรือเคยมีการปรับโครงสร้างไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็สามารถยืดระยะเวลาให้คุณได้หนึ่งร้อยยี่สิบเดือนนะคือสิบปีนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็อันอื่นก็เหมือนปกติแหละนะจากจ่ายขั้นต่ำที่อื่นเขาจ่ายขั้นต่ำกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรุงศรีจ่ายขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือข้อดีของกรุงศรีนะครับ กรุงศรีเนี่ยเขาบอกว่าเขาช่วยลูกค้าเขานะเพราะลูกค้าเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้กันมานาน <laughs> คือลูกค้ารายไหนที่เป็นหนี้กันมานานๆนะครับก็กินดอกเบี้ยไปเยอะแล้วเนี่ยเขาช่วยนะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าผมขอชื่นชมนะอย่างอย่างเงี้ยโอเคแต่อย่างบางที่เนี่ยไม่มีนโยบาย ไม่รู้รออนุมัติรอรอแบงก์ชาติอนุมัติคือเจ้าหน้าที่มันตอบแบบนี้นะคือผมกับลูกค้าฟังกันแล้วก็แบบ มึงบ้าแล้วพอเนี่ย <laughs> แต่ว่าอย่าไปโทษบริษัทเขานะต้องโทษเจ้าหน้าที่นะมันพูดไปได้ไงว่ารอแบงก์ชาติอนุมัติมาตรการก่อนคือแบงก์ชาติเขาประกาศโคมคามโคมคาม นะเพราะนั้นเนี่ยบางบริษัทเนี่ยต้องนะครับอบรมสั่งสอน call center หรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องติดต่อกับลูกค้าด้วยนะว่าอย่าพูดอะไรที่แบบปล่อยไก่แบบนี้นะครับก็ตอนนี้นะก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับที่เป็นหนี้เป็นสินนะก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้กันไปได้นะครับสำหรับผมก็ อวยพรให้ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ